สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชีวิตอิสระ แปดแปด หรือ Freedom Life แปดแปด โดยผมแซม ที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวทั่วโลกด้วยกัน วันนี้จะพูดถึงเรื่องประเทศอะไร จะพาไปเที่ยวเมืองไหน และพูดถึงเรื่องอะไร ติดตามชมกันได้เลยครับ มาถึงประเทศใกล้เคียงบ้านเราบ้างที่เดินทางสะดวกแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งซื้อของซื้อของอะไรต่างๆ ก็คือประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับแต่การที่จะไปประเทศสิงคโปร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่า สิงคโปร์ก็ถือว่าเข้ายากออกยากอยู่นะในเป็นอีกประเทศหนึ่งในเอเชีย แต่ก็ไม่ไม่โหดไม่หินเท่ากับ ไม่โหดไม่หินเท่ากับ เกาหลีเนาะไม่โหดไม่หินเท่ากับเกาหลี สิงคโปร์เนี่ย ถือว่าเป็น คือไปแต่ละปีครับมันมีการพัฒนา เกิดขึ้นมาเรื่อยๆสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ แหล่งอะไรต่างๆที่มันเป็นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยถ้าไปสิงคโปร์เนี่ยแนะนำในเรื่องของเทคโนโลยีนะนึกเทคโนโลยีต่างๆเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่ที่ไม่ได้ผลิตเองอะเนาะไม่ได้ผลิตเองเป็นสิ่งที่นำเข้าอาหารการกินต่างๆก็นำเข้าหมดจากประเทศใกล้เคียง คือเขาอยู่เป็นเกาะเกาะสิงคโปร์เกาะสิงคโปร์นี่ขนาดเล็กกว่ากรุงเทพเราอีกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขามีก็คือความสะอาดสะอ้านของของของประเทศสิงคโปร์แล้วก็ ผู้คนที่ เขาเรียกว่า respect อะเนาะเขาเรียกว่าเป็นการ ให้เกียรติผู้อื่นนะให้เกียรติผู้อื่นแล้วก็กฎระเบียบเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะครับเพราะว่าประเทศเขามันเล็กแล้วสามารถควบคุมได้นะครับเนี่ยมาดูกันเลยว่าสนามบินชางงีเนี่ยเขาเดินทางสนามบินชางงีต้องบอกก่อนว่าเขาคือถูกจัดอันดับนะครับในการ ในการมีมีเครื่องบินเข้าออกเข้าออกแล้วก็ landing แล้วก็ ทั้งทั้ง arrival ทั้ง departure อะไรต่างๆคือเขามีการจัดระเบียบได้ดีมากๆนะจัดระเบียบได้ดีมากๆคือเอาง่ายๆสนามบินของของของ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าเปลี่ยนเกตกระทันหันหรือว่าเปลี่ยนเกตแบบบ่อยๆเหมือนเหมือนเหมือนหลายๆประเทศในเอเชียเนาะถือว่าเป็นการจัดระเบียบในการบินขึ้นบินลงได้ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องว่าการที่จะเข้าประเทศสิงคโปร์คุณต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคุณต้องเตรียมตัวยังไงสิ่งสำคัญที่สุดการที่คุณจะไปเที่ยวสิงคโปร์คุณต้องเสร็จตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วนะครับถ้าคุณไม่เสร็จตั้งแต่อยู่ที่บ้านปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับพอไปถึงคุณไม่ได้เที่ยวอะไรเลยนะมัวแต่แบบ เออระเหยเชยลมอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าไม่ได้เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้น สิงคโปร์จริงเมืองไม่ใหญ่นะครับแต่ถ้าคุณแบบไม่ได้วางแผนไปเลยเนี่ยคุณก็จะไม่เห็นอะไรเหมือนกันเนาะท่านพูดถึงเรื่องสนามบิน ชางงีกันดีกว่านะชางงีกันดีกว่าว่าสนามบินเขาเป็นยังไงอันนี้ตอนที่ออกออกมาจาก ผมเดินทางช่วงนั้นผมเดินทางจาก เอ่อสนามบินดอนเมืองนะครับ สนามบินดอนเมืองเพื่อที่จะไปสิงคโปร์ พอหลังจากที่เรา arrive ที่สิงคโปร์แล้วนะครับอู้ทำไมตอนนั้นผมอ้วนจังเลยนะตอนนั้นอ้วนผ่านไปกันนะครับเอ่อพอคุณไปถึงที่สนามบินสิงคโปร์สิ่งสำคัญแรกๆคุณต้องมีคือเอกสารที่คุณจะต้องมี แน่นอนล่ะกรุ๊ปคำถามที่เขาจะต้องถามคุณก็คือคุณมาทำอะไร แล้วก็เอ่อคุณมีที่พักหรือยัง ขอดูตั๋วเครื่องบินกลับด้วย แล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่ แล้วก็โปรแกรมที่คุณจะไปคุณจะไปที่ไหนบ้างนะโรงแรมแล้วคุณจะไปไงโปรแกรมคร่าวๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปริ้นให้เสร็จนะฮะว่าคุณจะพักโรงแรมไหนต้องมีเอกสารการจองนะครับหรือถ้าคุณไปอยู่บ้านญาติเนี้ยคุณต้องมีบัตรใบเชิญ หนังสือเชิญนะครับจากญาตินะครับ อะไรต่างๆตรงนี้นะเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เป็นญาติที่อยู่ในสิงคโปร์เองนะครับว่าคุณจะไปพักที่ไหน หนังสือเชิญเป็นยังไงเตรียมไว้นะครับแล้วก็ในสิงคโปร์เองไม่ได้ไม่ค่อยถามเรื่องของประกันภัยหรือว่าประกันการเดินทางสักเท่าไหร่นะครับแต่ดีที่สุดก็คือก่อนที่คุณจะเดินทางไปประเทศไหนก็แล้วแต่ซื้อประกันการเดินทางด้วยนะเผื่อเวลาที่คุณเจ็บป่วยฉุกเฉินอยู่ในต่างประเทศครับคือคือประกันเนี่ยมันมันโชค โชคเขาเรียกว่าอะไร โชคดีที่ไม่ป่วย โชคร้ายที่ไม่ได้ซื้อนะเพราะฉะนั้นก็คือมันไม่ได้แพงหรอกครับชีวิตเราแพงกว่านะครับถ้าไปเจ็บป่วยในต่างแดนแล้วไม่มีประกันเนี่ยยากเลยนะฮะยากเลยเพราะว่าไปการรักษารักษาที่ต่างประเทศแพงมากนะครับ โอเคในเมื่อเอกสารคุณครบแล้วไม่ว่าจะเป็นหรือบางคนอาจจะไปเที่ยวในสิงคโปร์เองคุณต้องมีไอ้ตัวนี้ด้วยครับเตรียมไว้ด้วยเผื่อไว้นะเผื่อเผื่อเขาถาม ในเรื่องของไอ้ตัว อาจจะเป็นในเรื่องของใบรับรองถ้าคุณทำงานอ่ะนะคือใบรับรองงานจากสถานที่ทำงานของคุณนะครับ statement print ไปด้วยก็ได้นะครับ statement print ไปด้วยก็ได้นะครับบางทีเขาก็ถามว่าคุณเอาเงินมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยบางทีแบบมีบ้างคือคนที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยไม่ได้โหดร้ายหรอกคือแบบเขาแบบน่ารักพูดจาดีแล้วก็ ตลกขบขันนะคนที่อยู่นั่งนั่งตรงเคาน์เตอร์ immigration นะแต่คนที่โหดที่สุดคือใครรู้ไหมคนที่อยู่ในห้องห้องพิเศษคนที่เขานั่งจ้องอยู่ในจอคอมพิวเตอร์กับกลุ่มทหารกลุ่มคนที่เข้ามา observation อยู่บริเวณรอบๆนั้นนะพวกนี้จะแบบแบบหูตาแพรวๆเพราะฉะนั้นคุณจะทำลุกลี้ลุกลนคุณจะ หนีไปทำงานต่างๆเขาก็สามารถมีกล้องวงจรปิดแล้วเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเดินเข้ามาหาคุณแล้วก็ขอขอเช็คเอกสารจากคุณได้เนาะพอไปถึงสนามบินพูดถึงเอกสารเสร็จแล้วเนาะพอไปถึงสนามบินหน้าตาของสนามบินก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตาของสนามบินก็จะเป็นลักษณะอันนี้สามารถนวดได้ฟรีนะนะนวดได้ฟรีแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่าคนมันเยอะในสนามบินเดี๋ยวเอาขาลงไปบางคนก็เท้าเหม็นมากเลยก็ไม่ค่อยกล้าที่จะนวดตรงนี้เท่าไหร่แต่เขานวดให้นวดฟรีนะให้นวดฟรีเนื่องจากว่ามันฟรีนั่นแหละครับก็เลยไม่อยากเอาขาลงไปจุ่มแต่ถ้าต้องเสียเงินเนี่ยเอาเพราะว่าเสียเงินคือมันมีคนจำนวน คงไม่มากนะที่เขาจะต้องไปหยอดเงินจ่ายเงินในการไปนวดเท้าตรงนั้นนะครับแต่ตรงนี้ก็คือเอ่อเนื่องจากว่ามันฟรีแล้วก็ บางคนนี่ถอดรองเท้าออกมานี่กลิ่นเราเดินอยู่ตรงนั้นก็ไม่ไหวละนะครับแต่แต่ให้รู้ว่านี่คือการนวดฟรี ถ้าคุณอยากจะอยู่ในนั้นนานหน่อยก็อินเทอร์เน็ตพอถึงปุ๊บคุณก็ต้องได้ได้ขอเอ่อติด เอ่อเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ป่ะเนาะ พอคุณเข้าไปปุ๊บคุณเอาเนี่ยครับเอาเอาหน้าพาสปอร์ตของคุณอะหน้าแรกใส่เข้าไปตรงนี้ครับเอาคว่ำลงไปตรงนี้นะหน้าแรกคุณคว่ำลงไปในนี้เขาก็จะให้รหัส Wi-Fi มา เห็นไหมฮะเขาจะให้รหัส Wi-Fi มา หกศูนย์แปดห้าสองศูนย์ นะพอเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็ไปที่อะไรครับพอหลังจากที่คุณได้รหัสก็รีบก็รีบไปนี่เลยฮะก็ถ่ายรูปไว้นะครับพอถ่ายรูปไว้ หลังจากนั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคุณไปในที่ของ setting ของคุณพอ setting เสร็จแล้วปุ๊บคุณก็เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับมันจะขึ้นมาเป็นเอ่อเนี่ยครับ Chaf ดับเบิลยู เอฟ ไอ เอส เอ่อ Changi นะครับ Changi นะครับแล้วคุณก็มาเลือกเอาตัวเนี่ยครับสามชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นฟรีสามชั่วโมงนะฟรีสามชั่วโมงแล้วก็ กรอกตามนั้นครับแล้วก็มากดตรงนี้เสร็จแล้วก็ใส่รหัสไอ้หกศูนย์แปดห้าสองนี่แหละครับใส่ตรงนี้แล้วก็ connect ได้เลยก็สามารถใช้ Wi-Fi ฟรีได้เลยนะครับถ้าคุณทำไม่เป็นนะสมมุติว่าเอาเนี่ยมาใส่ตรงหน้านี้ทำไม่เป็นไว้วุ่นวะวุ่นวายไม่เป็นถ้างั้นก็ไปที่ counter information เขานะเอาพาสปอร์ตยื่นให้เขานะแล้วก็บอกว่าขอ Wi-Fi นะขอ Wi-Fi เขาก็จะให้ใบอย่างนี้มาเห็นไหมเขาจะให้ใบอย่างนี้มาก็เอารหัสอย่างนี้ขั้นตอนก็ใส่ตามนั้นเลยนะครับเข้ามาปุ๊บก็เข้าไป Wi-Fi เลือกไปที่เอ่อ Wi-Fi at เอ่อ Changi นะครับ Changi แล้วก็เนี่ยครับเสร็จแล้วปุ๊บก็เลือก นะครับใส่ใส่รหัสเอ่อ โอ ที พี เนี่ย โอ ที พี Wi-Fi ก็ใส่ แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ เข้าไปแล้วก็ start นะ start เข้าไปตรงนี้นะคุณก็สามารถใช้ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ง่ายๆเพราะว่าบางทีคุณอาจต้องคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือถือเนาะนะถ้าทีนี้ คุณอยากรู้ว่าเอ่ออันนี้คือคือเป็นเป็นช่องที่เอ่อ scan boarding pass ก็คือหลังจากที่คุณลงมาแล้วครับคุณอยากจะรู้ว่าเอ่อกับคุณจะต้องไปรับกระเป๋าที่สายพานไหนนะครับคุณก็แค่ เอาเอาเอา boarding pass ของคุณนะครับ ตรงใบรับกระเป๋าของคุณอะเอาใส่เข้าไปในเนี้ยครับสแกนเข้าไปตรงนี้คว่ำสแกนเข้าไปตรงนี้ มันก็จะบอกเราเลยครับว่า เที่ยวบินของคุณที่มาเนี่ยคุณจะต้องไปรับกระเป๋าที่สายพานไหนเนาะไปรับกระเป๋าที่สายพานไหนนะการแต่งตัวสำคัญนะเวลาที่เข้าไปสิงคโปร์ครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่หน้าตาดีๆผมจะย้ำเสมอเพราะว่าบางทีแบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนุ่งสั้นห่มสั้นนะครับใส่แบบลุคแบบ smart หน่อยนะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็ใส่แบบลุคนักท่องเที่ยวไม่ใช่แบบสั้นเสมอหูแล้วก็แบบเสื้อสายเดี่ยวอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับ คือคือคือคุณเจตนาที่จะไปเที่ยวแหละแต่คนที่ไปก่อนหน้านั้นอ่ะเขาไม่ได้เจตนาที่จะไปเที่ยวไงเขาไปทำอย่างอื่นไงเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังนะครับถ้าคุณตั้งใจที่ไปเที่ยวจริงๆอะนะไม่ต้องไปเสียเวลาที่โดนไปห้องพิเศษไปเรียกกว่าที่เขาจะแบบสืบสวนกว่าที่เขาจะถามนู่นถามนี่กว่าที่เขาจะดูพฤติกรรมคุณน่ะก็ใช้เวลาเกือบ สองถึงสาม ชั่วโมงนะกว่าที่เขาจะปล่อยออกมานะเพราะฉะนั้นก็ดีที่สุดก็คือ นุ่งให้มิดชิดนะครับนุ่งให้มิดชิดคือพร้อมที่จะไปเที่ยวเขามีกล้องมีกล้องสะพายนี่คือเหมือนนักท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่แบบใส่แบบสั้นเสมอหูไปเลยนะครับพอคุณเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆก็แล้วแต่นะคุณลงที่ที่เอ่อคุณลงที่สถานีไหนเอ้ยคุณลงที่ terminal ไหนนะครับประตูทางออกของคุณไปได้ที่ไหนนะบางคนก็มาจากทางนี้บางคนก็มาจากทางนี้แต่ให้รู้ว่าตรงนี้คือตรงกึ่งกลางของเขาเลยนะกึ่งกลางของสนามบินที่จะลงไป immigration ของเขานะที่จะลงไป immigration เห็นไหมครับ arrival นะครับ arrival แล้วก็ เนี่ย คือถ้าเขาจะมีป้ายชี้บอกแล้วคือถ้าอ่านไม่ออกก็ดูรูปเอานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นจุดจุดกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้ก็สามารถขอขออินเทอร์เน็ตขอ Wi-Fi ได้เลย แต่ส่วนมากคนก็จะมาที่ information ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากที่คุณเดินมาตรงนี้ละ อันนี้คือ information ด้านหลัง information นี่แหละครับ นี่ตรงนี้เป็นทางลงที่จะไป immigration ด้านล่าง ว่าข้างล่างนี้ไม่สามารถถ่ายรูปได้แล้วนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องความปลอดภัย ถ้าคุณแชะถ่ายรูปเมื่อไหร่ครับ เป็นเรื่องเป็นราวทันทีนะครับ ห้ามมีการโชว์ป้าย ห้ามมีการถือธงอะไรต่างๆ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อะไรต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ไม่ไม่เขาไม่อนุญาตนะ ไม่อนุญาตให้ให้ให้แบบ คือแบบ ตั้งแต่ลงบันไดเลื่อนลงไปตรงนี้ก็เริ่มที่จะเข้มงวดละนะครับในสนามบินชางงีนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับผู้คนหลากหลาย อันนี้คือแบบไปแอบถ่ายถ้าเขาจับได้ก็แบบเอาการเหมือนกันเนี่ยครับ immigration ด้านล่างเขาคือตรงข้างหลัง information นั่นแหละครับ พอลงมาปุ๊บเนี่ย คือคนที่นั่งอยู่ข้างในนี่น่ารักน่ารักมาก แต่ พวก พวกบริวารนะครับ <laughs> ที่อยู่บริเวณเนี่ยบางทีก็มาเป็นมีถือปงถือปืนอะไรต่างๆ ก็เป็น observe observation แล้วก็กล้องวงจรปิดต่างๆ ที่อยู่ทุกซอกทุกซอยทุกมุมเนี่ยครับ ตัวนี้แหละคนที่นั่งอยู่ข้างในออฟฟิศถ้าโดนเรียกไปก็จะอยู่ในออฟฟิศอยู่ประมาณตรงนี้ออฟฟิศก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับข้างข้างนอกข้างๆตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้าก็จะมี candy ครับ มีลูกอมอะไรให้ให้ให้แบบให้ให้กินด้วย ผมก็ชอบหยิบนะเขาให้อันเดียวผมก็เอาสักสี่ห้าอันนะครับสี่ห้าอันให้หยิบนะเพราะว่าไปถึงบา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 งสายการบินก็ไปถึงตอนเช้าเลยไงพอถึงเช้าปุ๊บก็เที่ยวต่อเลยนะครับบางคนก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบแปรงฟงแปรงฟันนะครับ อันนี้ก็คือ immigration ของเขาลงมาปุ๊บก็จะเป็นส่วนในของ immigration ของเขาพอผ่าน immigration เสร็จปุ๊บนะออกมานะครับพอหลังจาก immigration แล้วเนี่ยมันถ่ายรูปไม่ได้นะครับ พอออกมาปุ๊บอ่าหลังหลัง immigration คุณคุณด้านหลัง immigration มันก็จะมีสายพานนะครับสายพานรับกระเป๋านะสายพานรับกระเป๋า คุณก็ไปรับกระเป๋าว่าอย่างจำได้ถ้าคุณไม่รู้ก็เอาเอาตัว boarding pass ของคุณเนี่ย ไปใส่ในในในช่องช่องแบบตู้ที่เขาให้สอบถามครับ information ต่างๆเนี่ยหรือไม่ถ้าคุณแบบ ดูไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ไปที่ information นะ information counter ของเขานะ information counter ของเขาตรงนี้นะถามเขาว่า สายการบินที่เขามาที่เรามาเนี่ยมันรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่นะครับจริงๆตรงนี้มันจะมีบอร์ดเนี่ยบอร์ดว่าคุณรับรับกระเป๋าที่สายพานไหนนะครับแต่บางทีถ้าดูไม่รู้เรื่องก็มาถามเขาเลยนะเขาก็สามเขาน่ารักครับนะ พูดจาน่ารักนะครับถือว่าไม่ไม่ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับให้ความร่วมมือค่อนข้างที่จะดีนะมีมารยาทนะครับในในในสิงคโปร์ครับณปัจจุบันนี้นะถ้าย้อนไปเมื่อก่อน สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วก็นะในเรื่องของการบริการเขาก็ยังยังแข็งกระด้างอยู่แต่ไม่พูดถึงครับเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่ปัจจุบันนี้การบริการของเขาก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะสายการบิน Singapore แอร์ไลน์เมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกันมากนะครับในเรื่องของการบริการนะครับ นี่พอพอหลังจากที่เราผ่าน Immigration เสร็จแล้วรับกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับออกมาปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือแลกเงินติดตัวครับแลกเงินติดตัวนะครับถ้าคุณจะเดินทางโดย train นะครับก็จะเป็นเดินตรงไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรถไฟนะครับรถไฟนะครับถ้าคุณจะไปแท็กซี่หรือว่าอะไรต่างๆแต่ดีที่สุดก็คือไป train นะครับถ้าไป train นี้คุณก็ซื้อบัตรเลยครับบัตรสำหรับการเดินทางของสิงคโปร์บัตรเดียวจบเลยนะครับคุณก็สามารถนั่งรถบัสนั่งรถ แต่แต่แท็กซี่นี่ยังต้องได้จ่ายเงินเงินสดหรือว่าสแกนเอาก็ได้พวกสแกนผ่าน e-wallet อะไรต่างๆได้นะเพราะทุกอย่างอยู่ในมือถือเขาไม่ค่อยพกเงินสดกันสามารถรูดกงรูดการ์ดในแท็กซี่ได้เลยนะครับแต่ถ้าไปแท็กซี่เนี่ยผมจะเรียกแบบแอปพลิเคชันพวก Grab Taxi พวกอะไรต่างๆที่ที่ที่เขาบริการนะเพราะว่าบางทีมันมีกระเป๋าพนุงพนังไงมันก็ดีที่สุดถ้านั่งรถไฟมันก็แบบเสียเวลาต้องไปขึ้นไปลงหลายต่ออะไรเงี้ยถ้านั่งแท็กซี่ก็เรียกแท็กซี่แบบเอ่อ Grab Taxi อะไรพวกนี้เราก็รู้ราคาว่าเราจะไปไหนจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลครับสิงคโปร์เนี่ยมันแค่เอ่อยี่สิบกิโลเมตรคูณสี่สิบสี่กิโลเมตรอ่ะอ่ายี่สิบคูณสี่สิบสี่คุณคิดดูว่ามันกี่ตารางกิโลเมตรอ่ะเล็กกว่าเล็กกว่ากรุงเทพเราด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือบริเวณที่คุณจะเดินทางออกไปเนี่ยถ้าเป็นบัสนะครับ to อะไรต่างๆนี่ก็จะเป็น รถที่จากรถบัส shuttle bus อะไรต่างๆที่เข้าเมืองก็มีนะครับก็เลือกนะครับแล้วแต่ จริตที่คุณที่คุณจะไปก็แล้วกันถ้าคุณกระป๋องกระเป๋าไม่มากก็นั่งรถไฟดีที่สุดนะครับก็ปลอดภัยและประหยัดตังค์ด้วยนะครับแต่ตอนนั้นญาติมารับนะญาติมารับที่สนามบินนะครับ เด็กสองคนเนี่ยเมื่อก่อนยังเนี่ยตัวเท่านี้แต่ตอนนี้ตัวสูงกว่าผมอีกไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวสูงใหญ่กว่าผมอีกนะครับเอ่อเป็นลูกของพี่ชายนะที่สิงคโปร์นะครับตัวเล็กเนี่ยเด็กผู้หญิงก็โตเป็นสาวหมดละโตเป็นสาวกันหมดแล้วโอเคอันนี้คือเรื่องราวของการเดินทางไปสิงคโปร์โดยผ่านสายการโดยผ่านสนามบินชางงีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ การเดินทางไปสิงคโปร์ก็สามารถ ส่งข้อความนะครับส่งข้อความส่งคำถามอะไรเข้ามาใน inbox ผมได้เลยนะครับอะไรที่ผมตอบได้ผมจะรีบตอบอะไรที่ผมยังตอบไม่ได้ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงแซมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่แซมจะได้มีกำลังใจพาทุกท่านไปเที่ยวทั่วโลกด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีครับ